อำเภอท้ายเหมืองมอบทุนการศึกษาและเงินสนับสนุนช่วยเหลือผู้พิการ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2554 ที่ห้องประชุมโรงเรียนท้ายเหมืองวิทยาอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา อำเภอท้ายเหมืองจัดพิธีมอบทุนการศึกษาและเงินสนับสนุนช่วยเหลือผู้พิการ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยเป็นประธาน พร้อมด้วยนายฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา นายประพฤกษ์ยุทธนันท์นายอำเภอท้ายเหมือง นายพีระเพชรพาณิชย์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพังงา ผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นายปรารถนาดำทนกำนันตำบลนาเตยกล่าวว่า คณะกรรมการจัดงานหาทุนการศึกษาและเงินสนับสนุนการศึกษาช่วยเหลือผู้พิการตำบลนาเตย กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารโรงเรียน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเขตอำเภอท้ายเหมือง องค์การบริหารส่วนตำบลนาเตย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเตย เล็งเห็นความสำคัญของผู้พิการ เด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา จึงร่วมกันจัดงานระดมทุนทรัพย์ช่วยเหลือผู้พิการและจัดสรรให้เป็นทุนการศึกษา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้น ได้เงินจำนวน 409,000 บาท จัดสรรให้เป็นทุนการศึกษาแก่นักเรียนจำนวน 277 ทุน เป็นเงิน 251,000 บาท และจัดสรรเป็นเงินสนับสนุนผู้พิการจำนวน 79 ทุน จำนวน 159,000 บาท เงินทุนที่ได้จัดสรรให้แก่นักเรียนและผู้พิการนี้ได้รับความเมตตาจากผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ โดยการจัดเลี้ยงน้ำชาเมื่อวันที่ 13 และ 17 ธันวาคม 2554 ที่ผ่านมา
เด็กชายจิรพงษ์อนันตกุล เด็กหญิงวิรินทร์บุญทอง เด็กชายอัครพล